โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาดูนะครับผม สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตพรุ่งนี้นะครับผม อัปเดต 9 โมงนะ จะไม่มีการปิดอัปเดตนะครับผม วันจันทร์จะไม่มีการปิดนะฮะ เป็นการอัปเดตเข้ามาในเวลา 9 โมงเช้านะฮะ ก็จะมี 4 แพ็คหลักๆด้วยกันนะครับผม ทีนี้ไม่เยอะนะฮะ 4 แพ็คหลักๆ ไม่มีของฟรีนะครับผม 4 แพ็คหลักๆนะฮะ ก็จะมีบล็อกดอนะครับผมบล็อกดอตำนานนะฮะ อันนี้ได้รีวิวค่าพลังไปแล้วก็ย้อนไปดูได้นะครับผมนะฮะตำนานที่น่าสนใจก็โยนครับนะครับผมโยนครับ แล้วก็มีเจอราร์ดกับชาเบียลองโซที่เป็นตำนานใหม่นะฮะที่เป็นตำนานใหม่แล้วก็มี club selection ของ ไม่ใช่คลับดิ National นะครับผม National ที่อะไรวะ National Selection นะครับผม National Selection ของฝรั่งเศสแล้วก็โครเอเชียนะฮะก็นำทัพโดยเอ็มบัปเป้นะครับผม100นะฮะโครเอเชียก็จะเป็นลูก้าโมดริช96นะครับผมฝรั่งเศสน่าเปิดสุดๆป่ะ น่าเปิดทั้ง2แพ็คนั่นแหละนะครับผมนะฮะเป็นของยูโร 2020 นะฮะก็ login แคมเปญเนี่ยเหมือนจะหมดแล้วนะ เหมือนจะหมดแล้วนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะหมดแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีว่าพรุ่งนี้เนี่ยอะไรจะมามั่งนะครับผมรวบพวกแบบของฟรีหรือ login แคมเปญอะไรอย่างเงี้ยแต่3แพ็คเนี่ยมาชัวร์ๆนะฮะ3แพ็คนี้มาชัวร์ๆแน่ๆบล็อกดอตำนานนะครับผมแล้วก็2ทีมนะฮะ2ทีมชาติอันนี้เลยนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรเยอะนะฮะโอเคแล้วก็มี matchday ด้วยนะครับผม matchday ก็จะเป็นของยูโรเหมือนเดิมนะฮะจะเป็นของยูโรก็จะเป็น400 eFootball Point นะฮะ400 eFootball Point แล้วก็200ทองนะมาแค่2 challenge เท่านั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.